สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูทุเรียนตัดยอดนะคะ อ่าว่าตัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีนะคะ บังเอิญที่สวนมีหลายต้นหลายรุ่นนะคะ อ่า นี่คือรุ่นสองปีนะคะ จะตัดยอดตอนไม่ถึงสองเมตรนะคะ อ่า นี่ค่ะ ดูนะคะที่ตัดไป ก็กิ่งข้างออกดีนะคะ อันนี้ตัดไปได้สามเดือนนะคะ ตอนเนี้ยน้องอายุสองปีนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมา ตัดจากยอดประมาณหกสิบเซนนะคะ ตัดยอดลงมาหกสิบเซนแล้วก็จะมีไว้กิ่งประธาน อันนี้จะให้ดูต้นที่ตัดมาแล้วสามปีนะคะ ตัดยอดมาแล้วสามปี ดูนะคะ ต้นเตี้ยดีนะคะ ตอนนั้นตัดตอนประมาณสาม อายุสามปีนะคะ ตัดตอนอายุสามปีแต่แต่ต้นเขาไม่โตมากค่ะ นี่ค่ะ เขาจะแตกกิ่งขึ้นไปสองกิ่งนะคะ ก็ถือว่าเตี้ยนะคะ อันนี้ทุเรียนต้นนี้หกปีแล้วค่ะ นี่นะคะ จากเตี้ยขึ้นไป เลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ค่อยได้โดนเคมีมาก นี่ อันนี้จะอาจากพื้นไปประมาณสามคืบอะค่ะ อ่า สามคืบ สามคืบของเราเอง อ่า ก็ถือว่าเตี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปไปดูสวนสวนลุงข้างๆนะคะ เขาจะนี่นี่สวนลุงข้างเขาจะเออเขาเรียกเสริมขานะคะ ต้นหนึ่งจะเป็นทุเรียนใบต้นหนึ่งจะเป็นทุเรียนเสียบยอดหมอนทอง เออลุงนี้ก็มาผูกใส่กันนะ มาเชื่อมใส่กัน ก็เตี้ยนะคะ อย่างนี้ก็เตี้ยเหมือนกันนะแกก็เตี้ยเนี่ย ต้นไม่สูงนะ แต่ไม่ได้ตัดยอดนะคะ ถ้าตัดยอดก็จะเตี้ยกว่านี้ ดูนะคะ อันนี้คือสวนข้างข้างข้างกันนะคะ มาดู เออทุเรียนที่สวนมันจะมีหลายรุ่น มันมีรุ่นหนึ่งที่ตัด ตัดประมาณปีหนึ่ง นี่นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้นี่ปีหนึ่งนะคะ นี่หนึ่งปี ลองตัดดู ต้นก็จะเป็นพุ่มเลยค่ะ อ่า นี่ตัดตอนหนึ่งปี ตอนนี้น้องก็ปี ปีสามเดือนแล้ว นี่เขาจะแตกออกมานี่ แตกไปแบบนี้เลย อาจจะลักษณะเป็นพุ่มเลยนะคะ ถ้าถ้าเราตัดเร็ว คิดว่าตัดตอนที่ไม่ถึงสองเมตรจะดีกว่านะคะ มันจะคุมคุมต้นแบบ นี่ๆเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันแต่โตเร็วมาก อ่า อันนี้ตัดน้องประมาณมันเม็ดเม็ดกว่า ประมาณเม็ดกว่า แล้วก็ตัดยอดนี่ของเขาก็แตกออกเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ อ่า กิ่งๆก็ใหญ่ข้างบน แต่ข้างล่างเล็กกว่า แต่ต้นนี้สมบูรณ์ดีนะคะ ปีนิดๆ นี่ สมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรง ลองลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบทุเรียนต้นเตี้ย เพราะว่าเราเราเก็บยาก ถ้าสูงเกินเราก็เก็บยากนะ <laughs> เราจินตนาการว่าอยากได้ต้นเตี้ย เราก็เลยจับตัดเลย แต่มีคนบอกให้ตัดตอนโต แต่เราคิดว่าที่ดีที่สุดก็คือตัดตอนเล็กค่ะ ไม่เกินสองเมตร ให้ตัดยอดเลย ต้นเขาจะเป็นพุ่ม พุ่มสวยด้วยค่ะ เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้เลย กิ่งก็อ้วนด้วย อ่า เดี๋ยวมาให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันค่ะ ตัดเหมือนกัน ตัดทุกต้นค่ะ เพราะเราอยากได้ต้นนี้ให้มันให้ ให้เขาเตี้ยน่ะ เราไม่ชอบโต โตมาก จะสะดวกกับการเก็บของเรา เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เราตัดไป ตัดอย่างนี้เลย น้องก็จะแตกข้างล่างก็จะแบบกิ่งข้างล่างก็ข้างก็จะอ้วนดีนะคะ ซึ่งเราก็ชอบนะคะ ลองทำดูนะคะ